สวัสดีค่ะทุกคนพบกับโอปอ all in นะคะ อัปเดตข่าวสารในโลกปีศาจแดงประจำวันกับกระแสต่างประเทศกันนะคะ เรื่องแรกวันนี้จะพูดถึงข่าวของป็อกบากันสักหน่อยนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าเจ้าตัวนั้นจะกลับมาซ้อมที่แคริงตันนะคะ แต่ว่าล่าสุดฟาบริซิโอโรมาโนออกมายืนยันแล้วนะคะว่าข่าวนี้ไม่เป็นความจริงนะคะ หลังจากที่ป็อกบาเองก็แยกทางกับยูเวนตุสไปก็เป็นการตกลงกันทั้งสองฝ่ายเนาะซึ่งตอนแรกอย่างที่เราทราบข่าวกันดีว่าเจ้าตัวนั้นโดนไปเกี่ยวกับเรื่องเอ่อโดนแบนไปเกี่ยวกับเรื่องของการใช้สารกระตุ้นนะคะสี่ปี แต่ว่าก็ลดโทษเหลือ สิบแปด เดือนทำให้สถานการณ์มันก็คลี่คลายลงละทีนี้พอกลายเป็นนักเตะไร้สังกัดปุ๊บข่าวลือก็มาเยอะนะคะ แต่ว่าตอนนี้ทางป็อกบาก็กำลังฝึกซ้อมเรียกความฟิตอยู่ที่ไมอามี่นะคะ แล้วก็ตอนนี้ถ้าว่ามีการเซ็นสัญญากับต้นสังกัดใหม่เนี่ย เจ้าตัวก็พร้อมที่จะไปฝึกซ้อมที่ต้นสังกัดจริงๆ ที่มีการเซ็นสัญญากัน เพราะฉะนั้นข่าวกับ manchesterunited ก็คือไม่ได้มีการติดต่อกันแต่อย่างใดค่ะ ส่วนฝากฝั่งของรูเบนอโมริมนะคะ วันนี้จะเป็นวันแรกที่เดี๋ยวเจ้าตัวจะพาทีมคุมซ้อมเป็นครั้งแรกเพราะว่าเอกสาร work permit ต่างๆเนี่ยมีผลบังคับใช้ก็คือผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีการจับภาพว่าพาทีมงานสตาฟโค้ชมาเดินเล่นกันที่เมืองแมนเชสเตอร์นะคะ ก็มีคาร์ลอส วานันเดส เฮอร์เกวิดาล อเดลิโอ คันดิโด เอมานูเอล เฟโรนะคะหนึ่งคนที่ไม่ได้มาร่วมทริปเดินชมเมืองในครั้งนี้ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬาอย่างเปาโล บาเรรานั่นเองก็ถือว่าเป็นทีมงานที่ทำงานด้วยกันมาตั้งแต่แรกเริ่มที่รูเบนอโมริมรับงานโค้ชนะคะ ก็รู้มือรู้ใจกันเป็นอย่างดีนะคะ เดี๋ยวดูว่า มาทำงานกับแมนยูแล้วจะเป็นยังไงเนาะแต่หนึ่งสิ่งที่เป็นกังวลก็คือเรื่องแผนการเล่นนะคะ ด้วยความที่ตอนนี้นักเตะแมนยูอะถ้าพูดถึงตำแหน่งหลังสามเนาะเซนเตอร์ก็ถือว่าเป็นตัวสำคัญเลย ซึ่งตอนนี้ลิซานโดร มาร์ติเนซนะคะก็มีอาการเจ็บหลังยังไม่แน่ใจเลยว่าเจ้าตัวเจ็บมากเจ็บน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็จะลงกลับมาลงเล่นได้เมื่อไหร่เอ่อลินเดเลิฟกับสวีเดนก็มีภาพว่าเจ้าตัวถูกหิ้วปีกออกจากสนามไปนะคะ ก็ได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันเนาะก็ทำให้ตอนนี้อ่ะแม็กควายก็ยังไม่ได้พร้อมสำหรับการกลับมานะคะ จะมีจอห์นนี่อีแวนแล้วก็มัสไทเดลิกเลนนี่โยโรก็คือตอนนี้ต่อแถวอยู่ว่าเออจะสามารถกลับมาลงสนามได้ตอนไหนเพราะว่ากลับมาเรียกความฟิตได้แล้วเช่นกันนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้หลักๆก็จะมีจอห์นนี่เอแวนมีเดลิกนะเกมกับอิสวิททาวน์เนี่ยบอกว่าเลนนี่โยโรอาจจะยังไม่ได้พร้อมสำหรับการออกสตาร์สักเท่าไหร่ต้องดูว่าทางอโมริมเนี่ยเขาจะขยับยังไง เพราะว่าในส่วนของมัสราอุยอาจจะดันขึ้นไปเล่นเป็นวิงแบ็ก เนาะก็มันอาจจะมี หลายวิธีการแหละสำหรับรูเบนอโมริมนะ เพียงแต่ว่าเกมรับของเราค่อนข้างมีปัญหาเท่านั้นเองนะคะ ในส่วนของผู้เล่นบาดเจ็บเนาะ ทีนี้พูดถึงกองหน้ากันบ้าง มันก็มีกระแสว่าเอ่อมาร์คัส แรชฟอร์ดเองเนี่ยอาจจะถูกดันขึ้นไปเล่นเป็นตำแหน่งหน้าเป้า เพราะว่าแรชฟอร์ดเองเนี่ยถ้าผลงานที่เขาเคยทำดีกับแมนยูช่วงยุคแรกๆที่เราดูเนี่ยเขามีโอกาสได้เล่นเป็นกองหน้าตัวเป้านะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีรัสมุสฮอยลุนอีกคนหนึ่งที่อาจจะมาสลับสับเปลี่ยนกัน อันนี้เป็นกระแสข่าวเกี่ยวกับเรื่องของรัสเอ่อกับแรชฟอร์ดนะคะ ซึ่ง ก็ไม่แน่ถ้ามันออกมาดีแรชฟอร์ดจะอาจจะกลับมาเป็นตัวหลัก ในยุคของอโมริมอันนี้ก็ได้ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีถูกไหมคะ ทีนี้ เซิร์กเซกันบ้าง ซึ่งเซ็กซีเองเนี่ยจริงๆเขาก็บอกเองว่าเขาอ่ะก็ไม่ใช่กองหน้าตัวเป้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเออแต่ว่าเขาก็เล่นได้เพียงแต่ว่าปัญหาของโชชัว เซิร์กซีตอนนี้คือเรื่องของความมั่นใจนะคะ อย่างที่เราเห็นกันว่าตั้งแต่เกมที่ยิงฟูลแลมได้เกมที่เป็น super sub นะคะ หลังจากนั้นก็คือ ยิงประตูไม่ได้เลยเนาะมันมีรายงานจากทาง The Mirror นะคะที่เขาบอกว่าตอนนี้ความมั่นใจของโจชัว เซิร์กซีเนี่ยอยู่ในระดับขั้นต่ำสุดนะ แต่ว่าก็ยังมีโอกาสที่จะเร่งฟอร์มกลับมาได้ภายใต้การคุมทีมของอโมริม ในเกมทีมชาติเองอะค่ะอโมริมล่าสุดนะคะก็มีชื่อติด ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไป แต่ว่าโดนตัดชื่อออกจากทีมที่เอาชนะฮังการีไป สี่ ประตูต่อศูนย์นะคะ ก็ต้องนั่งสำรองไปโอปอว่าอาจจะด้วยเรื่องของตำแหน่งที่มันยังงงๆอยู่ด้วยแหละ แล้วก็ การปรับตัวเนาะ การย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ต้องใช้ความเร็วเนี่ย แต่ว่าโชโชเซ็กซี่ปอยังรู้สึกว่าเขายังเร็วไม่พอนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเขาก็ไม่ใช่เบอร์เก้าแท้ๆแหละ อารมณ์แบบว่าเชื่อมเกมพักบอล น่าจะทำได้ดี แต่ก็อาจจะต้องให้เวลาอีกสักหน่อย ไม่แน่ใจว่าสไตล์นี้จะเป็นสไตล์ที่แมนยูต้องการหรือเปล่านะคะ โดยเฉพาะในยุคของอโมริมด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องจับตาสถานการณ์มีข่าวเชื่อมโยงนะคะ ทางสโมสรในลีกเซเรียอาก็เหมือนกับว่าอยากได้ตัวไปเหมือนกันก็มี แต่ประเด็นหลักก็คือเรื่องของความมั่นใจนี่แหละค่ะที่ดูเหมือนแบบมันลดลงไป ก็อาจจะด้วยความที่ก่อนที่จะย้ายมาใช่ไหมคะ ยิงไปตั้ง สิบสอง ประตูอ่ะ พอกับแมนยูเองเนี่ยโอ้โหแทบจะ ไม่ได้เลยใช้โอกาสเปลืองแบบ timing ไม่ค่อยดีด้วยนะคะสำหรับโยชัว เซิร์กซีนะคะอ่ะยังไงก็ตามยังไงเราก็เป็นกำลังใจให้กับเหล่านักเตะต่อไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอดูบรรยากาศละกันว่าการคุมทีมครั้งแรกของรูเบนอโมริม รวมไปถึงการ นำทีมไปเจอกับอิปสวิชทาวน์ผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไรค่ะ